สวัสดีครับท่านผู้ชมครับรายการคนค้นคนครับ ท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมเชื่อในคำพูดที่บอกว่าคนเราเลือกเกิดไม่ได้แต่ว่าเลือกที่จะเป็นคนดีหรือว่าคนเลวได้ไหมครับ ที่ผมยกคำพูดนี้ขึ้นมาก็เพราะว่าคนต้นเรื่องของรายการคนค้นคนในวันนี้เขากำลังพิสูจน์คำพูดคำนี้อยู่ครับ ชายผู้นี้มีชื่อว่าหรั่งอัครินทร์ปูรีครับ สำหรับคนอื่นการที่จะเป็นคนดีนั้นก็เป็นเรื่องปกติธรรมดานะครับอาจจะไม่ใช่เรื่องยากแต่สำหรับหรั่งไม่ง่ายเลยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ชีวิตของเขาต้องจมอยู่กับความเลวร้ายเจอกับอบายมุขชีวิตเข้าเข้าออกออกเรือนจำหลายต่อหลายครั้งนะครับเรียกได้ว่าเขาต้องเผชิญกับความล้มเหลวที่จะทำความดีมาตลอดทั้งชีวิต
ผมถูกจับครั้งแรกตอนอายุสิบห้าเข้าสถานพินิจพอเราได้ประกันตัวออกมาปุ๊บเนี่ยกลุ่มเพื่อนข้างนอกที่เป็นแก๊งเก่าเราอย่างเงี้ยตอนเราเด็กๆก็กลับยอมรับเรามากขึ้นด้วยความเป็นเด็กเราหลงเลยเราเราคิดว่าเฮ้ยอันนี้คือการยอมรับที่เรารู้สึกเท่เราก็ถลำลึกไปก็เข้าไปติดยาเหมือนเดิมรอบสองรอบสามรอบสี่รอบห้ารอบหก ผมติดสถานพินิจเนี่ยเฉพาะสถานพินิจเจ็ดครั้งตอนนั้นคุณพ่อก็รู้สึกเสียใจมากละ ก็แบบขอร้องให้เป็นทหารสุดท้ายเข้าอีหลอบเดิมผมก็ติดยาเหมือนเดิมจนไปติดคุกทหารอีกหนึ่งปีหกเดือน จนไปถูกจับคดีใหญ่คือคดีชิงทรัพย์ศาลเลยตัดสินผมสิบปีในคดีสุดท้ายรวมตั้งแต่สถานพินิจคุกเด็กนะฮะจนคุกผู้ใหญ่ทั้งหมดเนี่ยเก้าครั้ง พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเรามีคำถามเลยว่าเราจะอยู่ยังไงเจอแต่เด็กวัยรุ่นที่เป็นเกเรด้วยกันเนี่ยตอนนี้เราเริ่มเกเรในคุกละเราเกเรเพื่อความอยู่รอดเราไม่อยากถูกเอาเปรียบ ผมถูกสถาปนาจนกลายเป็นถึงเขาเรียกว่าหัวเรือพระนครนะคือพ่อบ้านใหญ่เพราะว่าเรารู้สึกว่าเราไม่สามารถเข้ากับคนในสังคมได้แล้วเราเป็นคนเกเรถึงขั้นเนี้ย เราคิดว่าคุกเนี่ยน่าจะเป็นบ้านหลังที่สองของเราแล้ว
แต่ถึงแม้ว่าชีวิตของเขาต้องผ่านความเลวร้ายมามาก แม้กระทั่งตอนเป็นนักโทษก็ยังได้ชื่อว่าเป็นนักโทษชั้นเลวนะครับต้องเจอกับสารพัดคำเรียกคำเหยียดหยามแต่สิ่งหนึ่งที่ชายผู้นี้ไม่เหมือนใครและทำให้เขามีชีวิตใหม่ได้ในวันนี้นั่นก็คือสุดท้ายแล้วเขาพยายามอย่างยิ่งครับที่จะพาตัวเองมาจากจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิตจุดที่เชื่อว่าชีวิตนี้คงจะดีเหมือนคนอื่นๆไม่ได้แล้ว
พอพี่สาวมาเยี่ยมปุ๊บเนี่ย พี่สาวก็พูดเรื่องศาสนาพี่สาวบอกว่าเออผมเนี่ยเหมือนแบบ ดูจากแววตาดูจากท่าทางแล้วเนี่ยมันเหมือนคนหมดอะไรตายอยาก เหมือนคนสิ้นหวัง เขาบอกผมต้องเรียนรู้ที่จะมีคุณธรรมหลังจากวันนั้นเนี่ยผมลองทำดูเพราะว่าพี่สาวผมมาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ไม่เคยทิ้งผม ตลอดระยะเวลาสิบปีที่อยู่ในเรือนจำไม่ว่าผมจะทำตัวเกเรแค่ไหนเขาไม่เคยทิ้งเรางั้นสิ่งที่เขาพูดผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่จริง เขาคงจะแนะนำแต่สิ่งที่ดีให้กับเราก็ลองทำดู ขณะที่ผมกลับไปทางศาสนาแล้วผมให้ศาสนาเข้ามาเยียวยาในชีวิตผมอะผมเริ่มคิดบวก ผมขอพระเจ้าว่าถ้าเกิดพระเจ้ามีอยู่จริงเนี่ยช่วยทำให้ผมได้ปล่อยตัวผมสัญญาพระเจ้าบอกว่าถ้าผมได้รับพระราชทานอภัยโทษและได้ปล่อยตัวเนี่ยผมอยากเริ่มต้นใหม่จนสุดท้ายผมได้อภัยโทษ พอผมได้มาเสร็จปุ๊บเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นโอกาสสุดท้ายแล้ว พอมีโอกาสครั้งนี้ได้ออกมาสู่โลกภายนอกเนี่ยผมจะทำมันให้ดี
การพิสูจน์ตัวเองของคนที่มีอดีตวนเวียนอยู่กับการเป็นคนคุกมาตลอดระยะเวลา สิบห้า ปี บนเส้นทางชีวิตที่ยาวไกล เขาต้องพิสูจน์ตัวเองอย่างไร น่าสนใจนะครับ เรื่องราวชีวิตของเขาจะเป็นอย่างไร ติดตามได้ในคนค้นคนวันนี้ครับ
นะคะด้านหน้าของเราตรงจุดลงทะเบียนนะคะ มีกิจกรรมที่ให้ผู้ร่วมผู้ร่วมฟังเสวนาวันนี้ได้มาร่วมสนุกกันนะคะ นั่นก็คือการแสดงความคิดเห็นผ่านบอร์ดของเรานั่นเองค่ะ
ถ้าหากท่านคิดเห็นอย่างไรนะครับกับการให้โอกาสนักโทษก็สามารถไปเขียนลงบนโพสต์อิทแล้วก็แปะไว้ที่บอร์ดด้านหน้าของห้องกิจกรรมนี้ได้เลยนะครับ
การที่นักโทษคนหนึ่งนะคะจะกลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อีกครั้ง นอกเหนือจากความมุ่งมั่น ความตั้งใจ ความพยายามของพวกเขาแล้ว ส่วนหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันนะคะ นั่นก็คือความร่วมมือ ความเข้าใจแล้วก็โอกาสจากคนในสังคมค่ะ นั่นก็เลยทำให้วันนี้พี่หรั่งมาเป็นตัวแทนพวกเขาเหล่านั้น มาพูดคุยทำความเข้าใจกับคนทั่วไปในสังคม เพื่อที่จะเปิดโอกาสให้พวกเขาเหล่านั้นได้กลับมาใช้ชีวิตในสังคมได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
เราไม่สามารถทำงานบริษัทได้เนื่องจากใบสมัครงานเนี่ยเขาจะระบุไว้ว่าเราเคยต้องคดีต้องโทษหรือเปล่า เมื่อเราเป็นคนที่อยากจะเริ่มต้นใหม่เราเห็นแค่นี้เราก็ไม่กล้าแล้ว เพราะว่าเราไม่กล้าเปิดเผยตัวเองว่าเราเป็นอดีตนักโทษเพราะเรากลัวว่าสังคมเวลารู้แล้ว ปฏิกิริยาของสังคมจะกลับมาหาเราแบบไหน ก็วันนี้มีการจัดเสวนาเกี่ยวกับนักโทษมุมมองของนักโทษที่แบบพ้นโทษออกมาเนี่ยว่าสังคมให้โอกาสเขาได้มากน้อยแค่ไหนเราก็เป็นเหมือนตัวอย่างหนึ่งที่จะมา พูดถึงก็เรียกว่าอะไรความท้าทายหรือว่าสิ่งที่เราได้พบเจอในขณะที่เราพ้นโทษออกมาเนี่ยว่ามันยากแค่ไหนมันมีปัญหาอะไรบ้างมันมีอุปสรรคอะไรบ้างกับสังคมที่ทำให้นักโทษหลายๆคนเนี่ยไม่สามารถยืนในสังคมได้
ทำไมการการที่เราออกมาพูด หรือว่ามาทำความเข้าใจแบบนี้กับคนในสังคมมันถึงสำคัญนะคะพี่หรั่ง
ก็คือเราต้องยอมรับได้ว่าในสังคมไทยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ไม่ได้ไม่ได้ยอมรับกลุ่มนักโทษเท่าที่ควรแต่ถามว่ามียอมรับบ้างไหมมียอมรับแต่ว่ามันเป็นเปอร์เซ็นต์ที่ที่น้อยมากผมจะพูดแบบแฟร์ๆว่าเราไม่ได้เหมาว่าจะให้คนในสังคมไทยทุกคนเนี่ย ช่วยเหลือนักโทษทุกคนใช่ไหมฮะเราแค่ต้องการให้สังคมไทยเนี่ยมีความเมตตาให้โอกาสกับกลุ่มนักโทษที่เขาพร้อมจะพิสูจน์ตัวเองมันเป็นเรื่องของโอกาสทั้งสองฝ่ายที่จะให้กันนะครับมันจะทำให้เขาสามารถยืนในสังคมได้ คุณเชื่อไหมในห้องนี้ มีนักโทษฆ่าคนตายอยู่คนหนึ่งนั่งอยู่กับพวกคุณ วันนี้เขาพ้นโทษมาอยู่ในโลกภายนอกเป็นเวลาเจ็ดปีแล้ว ช่วงแรกมันยากมากสำหรับเขา แต่วันนี้เขาก็สามารถยืนในสังคมได้ถ้าผมให้เขาลุกขึ้นคุณจะไม่รู้เลยว่าเขาฆ่าคนตายโคยืนขึ้นครับ ขอเสียงตบมือให้โคหน่อยครับ สิ่งที่ผมคาดหวังในวันนี้สิ่งหนึ่งเขาจะได้มุมมองความคิดว่านักโทษเนี่ยไม่ได้น่ากลัวสองเขาจะรู้กระบวนการว่าทำผิดมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเวลาเราทำผิดเข้าไปอยู่ในเรือนจำเนี่ย มันยากมากเลยกว่าคนคนหนึ่งจะสามารถมาอยู่ในสังคมได้งั้นอย่างน้อยมันก็เป็นมุมมองทางบวกให้กับพวกเขาเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าคนเราอาจจะอนาคตอาจจะทำผิดก็ได้หรือมีสิ่งล่อลวงบางอย่างทำให้เขาเกิดหลงผิดก็ได้ แล้วก็สิ่งที่คาดหวังที่สุดเลยอยากให้เขาเนี่ยเป็นกระบอกเสียงแทนเราคือนักศึกษาที่เป็นคนรุ่นใหม่นะเป็นคนกลุ่มรุ่นใหม่ที่เขาจะมีแนวความคิดที่สร้างสรรค์และค่อนข้างจะนอกกรอบผมก็เชื่อว่าถ้าเกิดคนกลุ่มนี้เขาได้ตกผลึกบางอย่างเนี่ยเขาก็จะเป็นเป็นแรงผลักดันกลุ่มพวกเราให้ยืนในสังคมได้ค่อนข้างดี ผมขอแค่ให้พวกคุณช่วยคนที่เขาพร้อมพิสูจน์ ตัวเอง
คือก่อนมาฟังอะค่ะเหมือนเรามีมุมมองเกี่ยวกับนักโทษแค่ด้านเดียวว่าแบบเขาเป็นคนที่ทำผิดมาก่อนเพราะฉะนั้นเขาควรจะได้รับบทลงโทษแต่เหมือนพอได้มาฟังแล้วเหมือนพี่หรั่งก็คือ ได้แบบเปิดมุมมองอีกด้านหนึ่งซึ่งไม่ควรแบบอคติกับคนที่แบบพอเราได้ยินว่าเขาอะเคยเข้าคุกมาก่อนแล้วก็จะแบบมองด้านลบไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาก็เป็นเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งเงี้ยครับเราก็ไม่ควรตีตาไปก่อนที่เรารู้จักเขาอย่างเงี้ยครับเขาอาจจะเป็นคนที่ต้องการโอกาสมากกว่าคนอื่นเพราะเขาถูก มีประวัติติดคุกฉะนั้นก็เป็นหน้าที่ทุกคนที่ต้องให้โอกาสเขาแล้วก็ช่วยเหลือเขาให้เต็มที่มากที่สุด
มันทำให้ผมรู้สึกว่ากว้างขึ้นผมได้เข้าใจพวกเขามากขึ้นเงี้ยครับซึ่งผมคิดว่ามันจะต้องมีประโยชน์ในการนำไปใช้แบบ ประยุกต์เข้ากับการเรียนแล้วก็แน่นอนครับผมก็จะเอาเรื่องเนี้ยไปเผยแพร่ให้กับคนในสังคม รอบๆได้ให้เขาได้รู้กัน
ขณะที่ผมตัดสินใจเปิดเผยตัวเองในช่วงแรกเนี่ยมันยากมากนะฮะหลายๆคนก็พยายามบอกผมว่าอย่าพูดเพราะในสังคมไทยเราเนี่ยไม่ได้ยอมรับอดีตนักโทษ มันมีสองมุมแต่ผมตัดสินใจว่าตอนนั้นผมรู้สึกว่า ถ้าผมเก็บมันไว้อะผมจะไม่ได้หลุดออกจากคุก เพราะมันก็จะเป็นคุกที่อยู่ในใจผมผมเลยตัดสินใจว่าขอเปิดเผยแล้วกันแต่ผมอยากจะพิสูจน์ให้เขาเห็นว่าผมเป็นอดีตนักโทษคนหนึ่งแต่วันนี้ผมกลับตัวได้ ผมก็เลยตัดสินใจเปิดเผยงั้นในช่วงแรกในการที่จะ ผ่านแรงเสียดทานหรือแรงต้านพวกนี้ค่อนข้างยากฮะมันต้องใช้กำลังใจค่อนข้างมากและกำลังใจของผมก็จะมาจากคนรอบข้างที่เขาคอยประคับประคองเราเนี่ยฮะ วันนี้จะไปเรือนจำกบินทร์บุรีครับผมก็ไปจัดเหมือนมินิคอนเสิร์ตสร้างความสุขให้กับนักโทษแล้วก็มีโอกาสได้เหมือนผมจะพูดแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตแล้วก็ให้กำลังใจหนุนใจเขาให้กำลังใจเขาให้แนวทางเขาแบบนี้ฮะคือผมเริ่มไปในเรือนจำตั้งแต่หกปีที่แล้วเลยครับคือผมไปมาเยอะแค่ไหนผมไม่เคยทำสถิติแต่คิดว่าถ้าเป็นเรือนจำเนี่ยการกลับไปไปพูดหรือไปทำกิจกรรมคือผมเข้าทั้งเรือนจำแล้วก็เหมือนสถานพินิจด้วยใช่ไหมฮะทั้งหมดเนี่ยผมว่ารวมๆน่าจะประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ แห่งแล้วทำคอนเสิร์ตเราก็ทำมาแล้วน่าจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ ครั้งได้จากศิลปินหลายๆบุคคลที่เขาอยากมีโอกาสเข้าไปทำกิจกรรมแบบนี้ครับงั้นช่วงเวลานี้ขอเสียงตบมือให้กับวงรัชแจมครับผม เรือนจำเราเคยอยู่มานักโทษต้องการเสียงดนตรีเขาต้องการความสุขบางครั้งเขาไม่ต้องการฟังอะไรมากมายหรอกเขาต้องการแบบเฮ้ยคุณมาจัดคอนเสิร์ตให้เราได้ไหมเราอยากจะร้องเพลงฟังเพลงอยากสนุกสนานเราก็จัดให้เขาขออนุญาตเรือนจำอธิบดีขอจัดความสุขให้กับเขาบางทีเขาอยากจะกินขนมดีๆเราก็ลงทุนลงแรงซื้อหากลุ่มเพื่อนเอาขนมเข้าไปแจก หรือบางทีเขาต้องการวิทยากรที่จะพูดปลุกฝังจิตใต้สำนึกเราก็จะไปพูด ผมขอแนะนำตัวก่อนครับผมชื่อหรั่งอัครินทร์ปูลีนะครับเป็นอดีตนักโทษที่ใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำทั้งหมดเก้าครั้งครับเป็นนักโทษที่คนในสังคมไทยทั่วประเทศไทยมองว่าคนอย่างผมไม่สามารถกลับตัวได้ แต่วันนี้ ผมยืนตรงนี้ ผมอยากบอกพวกคุณว่า ทุกคำดูถูก ทุกคำสาปแช่ง สำหรับผมมัน ไม่จริง พอวันหนึ่งเราแบบสามารถยืนได้และเราเข้าใจช่องทางในการยืนได้เนี่ยเราก็เหมือนอยากจะกลับไปบอกเขาตรงเนี้ยเพื่อช่วยพวกเขาให้พวกเขาได้มีโอกาสมายืนได้เหมือนอย่างที่เรายืนอย่างเงี้ยครับผมรู้สึกว่าขณะที่เราอยู่ในเรือนจำไม่มีใครสามารถชี้ทางสว่างให้เราได้เลยเราหันไปทางซ้ายทางขวาทุกคนอยู่ในทางมืดเรามองได้แค่นี้มองได้แค่ก้าวเดียวเราไม่สามารถมองก้าวที่สองได้ แต่ละวันที่เราคุยกับเพื่อนเราคุยกันเราคุยแต่เรื่องไม่ดีมันถูกปลูกฝังทุกวันเราจะรู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ดี เช่นเดียวกันถ้าเกิดในเรือนจำเนี่ยมันมีคนที่ใส่น้ำดีไปทุกวันกรอกหูคนน่ะยังไงเขาก็กลับตัวได้ทุกวันนี้เราไปในเรือนจำเนี่ย เราต้องการจะ ให้นักโทษเนี่ยได้เห็น ได้เห็นตัวอย่างว่าเฮ้ยมันมีนักโทษที่กลับตัวได้และเราก็จะไปให้เขาเห็นเราเพื่อหวังว่าวันหนึ่งเขาพ้นโทษมาเนี่ยเขาจะติดต่อมาหาเราและเราจะหาช่องทางช่วยเขาเป็นบุคคลไปงั้นการเข้าเรือนจำผมมันไม่ใช่แค่ไปพูดเป็นวิทยากรผมเข้าทุกอย่างเราเข้าทุกรูปแบบของเรือนจำรวมถึงพ้นโทษหน้าเรือนจำถ้าไม่มีบางคนเนี่ยเป็นเพื่อนผมและไม่มีใครไม่มีญาติพี่น้อง ผมยินดีไปรับถึงหน้าเรือนจำหรือบางคนที่ไม่มีเงินอยู่ในเรือนจำเนี่ยผมยินดีส่งธานัตให้ด้วยสองร้อย สามร้อยบาท เพราะว่าผมมองเขามีคุณค่าผมมองเขาเป็นเพื่อนผม งั้นเป้าหมายหลักของผมเนี่ยผมหวังทุกครั้งที่เข้าเรือนจำผมหวังหวังให้มีนักโทษสักคนหนึ่งที่จะฉุกคิดได้และออกมายืนในสังคมได้อย่างคนปกติครับ งั้นผมอยากจะบอกผู้ชายทั้งหลายนะครับออกมาติดต่อผมผมยินดีช่วยเหลือคุณผมยินดีให้โอกาสคุณ และคุณดูนะครับทุกสิ่งที่ผมเข้ามาในเรือนจำผมจัดคอนเสิร์ตทั้งหมดถ้าเป็นมาจากผมนะฮะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแม้แต่บาทเดียวนะครับ ผมทุกคนควักเงินกันเองเข้ามาหาคุณเพราะผมมองพวกคุณมีค่า คือทุกครั้งที่เราเข้าไปในเรือนจำนะเราก็จะบอกเรือนจำว่าเราไม่ขอรับเงินบางทีเรือนจำอาจจะมีน้ำใจในการจะให้ ค่ารถค่าเดินทางค่าเครื่องเสียงเหมือนช่วยเราเห็นว่าเราทุ่มเทไปแล้วเราก็ขอเขาว่าเราเราไม่รับดีกว่าเราขอให้เรือนจำเนี่ยแค่เลี้ยงอาหารพวกเราพอละคือเราไปโดยการใช้เงินของตัวเองบวกกับเงินของกลุ่มเพื่อนด้วยกันเนี่ยคือสิ่งที่เข้าไปเนี่ยโดยตัวผมเองเนี่ยคือผมได้ได้รับพลังใจในด้านบวกกลับมาให้มีแรงทำงานทำนู่นทำนี่ต่อไปและสิ่งที่พวกเขาจะได้เนี่ยคือนักโทษก็จะได้รู้สึกว่าเฮ้ยมีบุคคลข้างนอกที่ สนใจเขากล้าเข้ามาเพราะว่าคนส่วนใหญ่ไม่ค่อยกล้าเข้าไปในเรือนจำทำกิจกรรมเพราะหนึ่งกลัวใช่ไหมฮะพอเขาเห็นบุคคลภายนอกเข้ามาเล่นดนตรีเข้ามาใกล้ชิดเขามาจับมือเขามากอดเขาเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเออบุคคลข้างนอกเริ่มยอมรับเขามากยิ่งขึ้นคือสิ่งที่คนในเรือนจำเนี่ยหรือคนในคุกเนี่ยต้องการที่สุดจากคนข้างนอกคือวันที่เขาพ้นโทษมาและอยู่ในโลกภายนอกจริงๆที่เขาต้องการโอกาสจากสังคมโอกาสจากบุคคลภายนอกที่จะให้อาชีพการงานหรือว่า ให้หลายๆสิ่งที่เขาจะสามารถยืนในสังคมได้นี่คือสิ่งที่เขาต้องการที่สุดแต่ขณะเขาอยู่ในเรือนจำเนี่ยเราเข้าไปหาเขาเนี่ยเพื่อจะให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่บุคคลที่ถูกลืมผมพยายามทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราจะมีเพื่อนมีอะไรมีอดีตนักโทษอย่างหรั่งคนนึงมีอย่างคนนู้นคนนี้หรือศิลปินมากมายที่ยังเข้าไปให้กิจกรรมกับเขาเข้าไปสร้างความสนุกสนานกับเขาหรือเข้าไปทำทุกกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่เราคาดหวังว่าให้พวกเขารู้สึกว่าเขาไม่ใช่บุคคลที่ถูกลืมจากสังคมภายนอก ชีวิตพวกคุณทุกคนแค่ทำผิดกฎหมายของบ้านเมือง เข้ามาอยู่ในเรือนจำชีวิตแค่เปิดเปื้อน แต่คุณค่าความเป็นคนของพวกคุณและพวกผม ยัง เท่า เดิมขอบคุณมากครับ ผมตัดสินใจว่าผมจะเดินเข้าเรือนจำหรือช่วยเหลือนักโทษของผมมาทั้งชีวิตนะจนกว่าตัวจะตายเพราะเราเราเคยตกในที่นั่งลำบากแบบนี้เราเคยอยู่ในสภาวะที่ถูกกดดันเราเข้าใจความรู้สึกเวลาหิวเป็นยังไงเวลาญาติคนอื่นเยี่ยมแล้วเราไม่มีญาติเยี่ยมเป็นยังไง เราเข้าใจความรู้สึกด้านไม่ดีทั้งหมดเลยและความรู้สึกนี้มันไม่เคยออกไปจากชีวิตเรามันอยู่ในเรา ทุกครั้งที่ผมกลับเข้าไปในเรือนจำมันทำให้ผมไม่ได้เห็นตัวเองต่อให้ผมเป็นวิทยากรยืนพูดต่อหน้าคนมากมายผมจะเห็นตัวเองทุกครั้งนั่งอยู่ตรงนั้นเสมอ มันเลยเป็นแรงที่ทำให้ผมเข้าไปในเรือนจำ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่คลิกเข้ามาชมทาง YouTube ทีวีบูรพา Official นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับ กด subscribe นะครับและกดกระดิ่งครับ จะได้ไม่พลาดรายการดีๆจากทางทีวีบูรพาครับ